นายอัดนานเอลสุคริจูมา แกนนำระดับสูงของกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะห์ถูกสังหารระหว่างการโจมตีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทางตะวันตกเฉียงเหนือของปากีสถาน ใกล้กับพรมแดนอัฟกานิสถาน โดยสำนักงานสอบสวนกลางของสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ ระบุว่า นายสุคริจูมาเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการก่อการร้ายทั่วโลกของกลุ่มอัลกออิดะห์เคยวางแผนโจมตีตึก World Trade Center ในเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น รวมทั้งถูกกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิด วางแผนโจมตีรถไฟใต้ดินในนครนิวยอร์กของสหรัฐ และกรุงลอนดอนของอังกฤษเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมถึงในอีกหลายประเทศทั่วโลก กองทัพปากีสถานออกแถลงการณ์ระบุนะคะว่าการโจมตีกลุ่มก่อการร้ายของกองทัพปากีสถานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ในภูมิภาคเซาท์วาซิริสถาน ติดกับพรมแดนอัฟกานิสถาน ฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มอัลกออิดะห์ในปากีสถาน มีผู้เสียชีวิตสองราย หนึ่งในนั้นได้รับการยืนยันว่าเป็นนายสุคริจูมา ขณะที่นักรบของกลุ่มอัลกออิดะห์คนอื่นๆ ได้รับบาดเจ็บจากเหตุโจมตีในครั้งนี้ นายสุคริจูมาเป็นชาวซาอุดีอาระเบียที่เคยใช้ชีวิตในสหรัฐนานถึง สิบห้า ปี ก่อนที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มอัลกออิดะห์ในอัฟกานิสถานในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และถูกทางการปากีสถานตั้งข้อหาก่อการร้าย หลังจากพบว่าเขาวางแผนก่อวินาศกรรมทั้งในและนอกประเทศ การเสียชีวิตของนายสุคริจูมา นับว่าเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของกองทัพปากีสถานในการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายในประเทศ นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วัน หลังพลเอกราฮิล ชารีฟ ผู้บัญชาการทหารบกปากีสถาน กลับจากการเดินทางเยือนสหรัฐ โดยเขาเป็นผู้บัญชาการทหารบกปากีสถานคนแรกที่เดินทางเยือนสหรัฐในรอบ สี่ ปี ขณะเดียวกันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา สหรัฐยังได้สนับสนุนงบประมาณทางการทหาร เพื่อต่อต้านการก่อการร้าย มูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือราว สามหมื่น ล้านบาท ให้แก่ปากีสถานด้วย แม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รัฐบาลสหรัฐและปากีสถานมักจะขัดแย้งกันในเชิงนโยบายก็ตาม